ครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดน้ำสี่ภาคนะครับพัทยาชลบุรีนะครับ นี่เป็นบรรยากาศในสถานที่ตลาดน้ำสี่ภาคนะครับ เรามากับครอบครัวตัวป่วนนะครับ ตลาดก็กว้างดีนะครับบรรยากาศก็ดี น่ามาเที่ยวครับ ตลาดนัดสี่ภาคตลาดน้ำไม่ใช่ตลาดตลาดน้ำสี่ภาค ผ่าน